ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิกันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย รวมใจไปหยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หยุดใจนิ่งอย่างสบายสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายเรา ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายให้สบาย ทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง การทำใจของเราเนี่ยให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายใน ไม่ใช่เรื่องยากมากเกินไป ยากในระดับที่ เราสามารถทำได้ เข้าถึงได้ แต่เรารู้หลักวิชา มันสำคัญตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรงนี้นะจ๊ะ เริ่มต้นนั้นนะ ตั้งแต่นั่ง ปิดเปลือกตา ในระดับที่ปลื้อๆนะนิดๆ แล้วก็ทำความรู้สึก ในกลางท้อง เบาๆ สบายๆ แล้วก็ผ่อนคลาย เราต้องทำตรงนี้ให้เป็นนะจ๊ะ แล้วมันจะง่าย ผ่อนคลายก็ต้องผ่อนคลายจริงๆ ทั้งเนื้อทั้งตัว เปลือกตาหน้าผากศีรษะ คอบ่าไหล่แขน ทั้งสอง ถึงปลายนิ้วมือนะ ลองผ่อนคลายดูสิจ้าเนี่ยผ่อนคลาย ในขาทั้งสอง ทั้งเนื้อทั้งตัว ขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลาย แล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าเราจะต้องได้เห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น เอาว่านั่งให้มันถูกซะก่อน ถูกต้อง ถูกหลักวิชา แล้วก็นิ่งให้เป็นซะก่อน นิ่งในระดับที่มันไม่ตึง ไม่เกร็ง นิ่งแบบผ่อนคลาย นุ่ม นิ่ง นุ่ม เบา เบาเบา เนี่ยทำตรงนี้ให้เป็นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันไม่ยากหรอก เนี่ย 2-3 ประโยคที่หลวงพ่อบอกไว้เนี่ยให้เป็น นิ่งให้เป็น นิ่งนุ่มให้เป็น นิ่งนุ่มผ่อนคลายให้เป็น ให้ใจใสๆ อยู่เหนือความอยากได้ อยากเห็น อยากมีอยากเป็น ให้ใจเป็นกลางกลาง เดี๋ยวลองทำตรงนี้สิจ๊ะ ให้เป็นกลางกลาง รู้สึกสบาย ถ้าทำ 3-4 ประโยคนี้ได้ถูกหลักวิชาเนี่ย ตัวของเรามันจะกลืนกับบรรยากาศ ถ้าทำเป็นนะ มันจะกลืน แต่มันก็ยังไม่เห็นอะไรหรอก มันจะกลืนอยู่ในระดับที่ เราพึงพอใจชอบใจ ที่นั่งอย่างนี้รู้สึก ไม่ยาก ความรู้สึกว่าไม่ยากเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เกิดความรู้สึกว่า จะไม่เห็นภาพอะไร มันก็ไม่เห็นเป็นอะไร เห็นก็ดี ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ถ้าเมื่อไรเกิดความรู้สึกอย่างนี้นะจ๊ะ ถูกหลักวิชาแล้วล่ะ เนี่ยเรานั่งนิ่ง เห็นได้ก็ดี เห็นได้แค่ไหนก็ดี ไม่เห็นไม่เป็นไร นิ่งนุ่มสบาย ถ้าทำตรงนี้เป็นมันไม่กี่นาทีหรอกใจมันก็รวมแล้วอะ มันจะรวมมันจะโล่ง ตัวมันจะโล่งๆ โปร่ง เบา เราจะรู้จักคำนี้เลย เข้าถึงคำคำนี้นะ จากประสบการณ์ภายในที่ มันเป็นอย่างเงี้ย มันจะไปใช้คำอื่นไม่ได้นะ คือตัวมันโล่ง กลวง เป็นโพรง บางทีมันก็พองๆโตๆแล้วก็ขยาย โดยที่เราไม่ได้คำนึงถึงว่าเราจะได้เห็นอะไร ไอ้จากนี้ก็ยิ่งถูกหลักเพิ่มขึ้นไปอีก เราทำถูกวิธีแล้วล่ะอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้คิดเรื่องอะไรไม่กังวลอะไร เฉยๆอยากอยู่อย่างเนี้ยอย่างสบายๆทีนี้พอเราทำอย่างนี้มันจะเกินกว่าที่เราคาดคิด มันเริ่มรู้สึก มี ปิติ ที่เราสามารถทำได้ และก็จะมีความสุขน้อยๆขึ้นมา อยู่ในระดับที่ เป็นรางวัลให้ เราอยาก ทำถูกวิธีเนี่ย แล้วก็มีแรงจูงใจอยากให้เรา นั่งอีก นั่งเอง โดยไม่ต้องฝืนไม่ต้องพยายาม นี่แต่ถูกวิธีเนี่ยมันจะเกิดอย่างนี้นะจ๊ะ เราอยากนั่งเอง อยากนั่งอีก ไม่ใช่ว่าไม่อยากนั่งอีก แล้วก็จะเกิดความรู้สึกว่า แหมเวลาทำไมมันหมดไปเร็วอย่าง พระอาจารย์ไม่น่าสัพเพเลยอะไรอย่างนั้น นี่แต่ถูกวิธีนะจ๊ะแม้ ยังไม่มีแสงสว่างให้ดู ยังไม่มีภาพอะไรให้ดูเลย มันก็พึงพอใจ ถ้าใครมาถึงตรงนี้นะ แต่ก็ว่าเรากำความสำเร็จ ในการที่จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัว 1,000,000% นะ แปลว่าแน่นอน นี่คือข้อสังเกตของเราในแต่ละครั้ง ที่เรานั่ง ตอนที่เราเลิกนั่งแล้วนะจ๊ะ อย่าไปสังเกตตอนนั่ง แต่ถ้าเลิกนั่งแล้วให้ทบทวน ดู สมมติว่าเราจะนั่ง สัก1 ชั่วโมงหรือกี่ชั่วโมงหรือกี่นาทีก็แล้วแต่ พอเราอยากจะเลิก ให้นิ่งๆอีกสัก 2-3 นาที เพื่อทบทวน ว่าวันนี้เราทำมาอย่างไร ตั้งแต่เริ่มต้น ทำไมรู้สึกวันนี้เรา อยากนั่งจังเลยเนี่ย รู้สึกชอบจัง มีปิติ มีความเบิกบาน นะให้ทบทวนสัก 2-3 นาที แล้วก็ค่อยลุกไปเปลี่ยนอริยบถจะไปทำแล้วก็ไปทำเถอะ นี่สำคัญนะลูกนะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเรา ที่เรากำลังจะแสวงหาพระรัตนตรัยในตัว ถ้าทำตรงนี้ไม่เป็นมันก็นานแหละ มันจะเสียเวลานะ แล้วเวลาเราก็ไม่ควรจะเสียไปมาก เพราะเรามีเวลาไม่มากในโลกนี้ ก็ จะต้องทำให้มันถูกวิธีซะ ตั้งแต่ตอนนี้ แล้วช่วงนี้อากาศดีมากเลยมันสดชื่น นั่งในสภานี่เราไม่ต้องไปเปิดแอร์เลย เราเหมือน ยกยอดดอย มาอยู่ใน สภาธรรมกายสากล ที่เราได้อากาศที่สดชื่นเบิกบาน หรือแต่ปรับวิธีการเท่านั้นแหละ ลูกทุกคนมีบุญมากอยู่แล้วที่จะเข้าถึง แล้วก็เคยเข้าถึงกันมาแล้ว แต่ว่าชาตินี้เรา ไม่ได้คอยให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ โมไปเสียเวลากับสิ่งที่ มันไม่ เป็นสาระแก่นสารหรือเกิดประโยชน์อะไรมากนัก เสียเวลากับสิ่งนั้นมากเกินไป เราก็ต้องมาเสียเวลาเพิ่มอีก ในการที่จะ คลี่คลายตัวเองให้ผ่อนคลาย จากความคิดคำนึงอะไรต่างๆเหล่านั้นให้มันหมดไป เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเรามีเวลาเหลืออีกไม่มากแล้วในชีวิต สำหรับชาตินี้เนี่ย ทำให้มันถูกหลักวิชาซะนะลูกนะ ฝึกไปเรื่อยๆเนี่ยฝึกไปอย่างนี้ แล้วก็ให้สังเกตอย่างนี้ทบทวนทุกครั้งที่เลิกนั่ง เลิกนั่งแล้วก็ทบทวน แล้วก็จดจำไว้ แต่มีข้อสังเกตอยู่ ที่ลูกทุกคนจะต้องจำก็คือ วันไหนเรามีอารมณ์ดี ทั้งวันน่ะ คืออยู่ๆอารมณ์มันก็ดีจิตมันเป็นกุศล คิดแต่เรื่องความดีเรื่องบุญกุศล หรือมันสบายใจ หรือใจมัน ว่างๆมันไม่ติดอะไรเลย ในคนในสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่อง วันนั้นเราจะนั่งดีเป็นพิเศษ หรือเราปลื้ม ในความดีอะไรในบุญของเราสักบุญ หรือหลายๆบุญเนี่ย ที่นึกแล้วปลื้มเป็นกุศลธรรม เวลาเรามานั่งเนี่ยขายังไม่ทันได้คู่เข้ามาเลยเนี่ย ใจมันก็พลึบรวมเข้าไปข้างในแล้ว เพราะฉะนั้นลูกทุกคนมีบุญ บุญเก่านะมันมีเยอะ มากพอที่จะเข้าถึง ถ้าศึกษาวิธีการเนี่ย ให้มันถูกหลักวิชา แล้วก็ฝึกฝน ปรับปรุงไปปรับปรุงวิธีการปรับใจไปเรื่อยๆให้มันผ่อนคลาย แค่นั้นแหละเดี๋ยวมันก็จะเป็นของมันไปเองแหละ แต่บางครั้งเราก็ต้องยอม ที่ใจความคิดผ่านมาบ้างในใจ ในบางครั้งบางคราว แต่ถ้าหากเราคิดว่า จะเอามันไม่อยู่แล้วก็เผยอเปลือกตาเข้ามานิดหนึ่ง มันก็จะหายฟุ้งเอง แล้วก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่ อย่างง่ายๆเราต้องพร้อมที่จะเป็นนักเรียนอนุบาลเสมอ ทุกๆครั้งที่ ใจมันเริ่มไม่หยุดไม่นิ่งมันฟุ้ง แล้วก็ปรับไป สบายๆถ้าถูกต้องวิธีถูกต้อง มันก็จะทำให้ถูกส่วนเอง มันจะโล่งโปร่งเบาสบาย กายสงบใจสงบ ไม่ค่อยปวดเมื่อยอะไร แล้วก็ เริ่มเบิกบาน ใจจะถูกตรึงให้ติดแน่น อยู่กับกลางท้องกลางกายนั่นแหละ โดยที่เราไม่ได้คำนึงว่ามันฌานที่7หรือเปล่า แต่เรารู้สึกจะถูกตรึงตรงนั้น จากถูกตรึงก็จะถูกดึง เหมือนมีอาการถูกดูดลงไป คล้ายๆกับมีแม่เหล็กโลก แม่เหล็กยักษ์ ที่เรามองไม่เห็นมันดึง ให้เราเคลื่อนขึ้นไป ถ้าค่อยๆดึงเคลื่อนไปช้าๆแล้วก็ รู้สึกชอบเป็นสุข ถ้าเคลื่อนช้าๆเหมือนน้ำที่ไหลลินไป แต่ถ้าพรวดพลาด เหมือนตกจากที่สูง ลงเหวมึง เหมือนตกหลุมอากาศวูบลงไปไอ้ตรงนี้เราจะผวา จะผวาบางทีเหมือนเจียนแทบ จะขาดใจตาย ซึ่งเราคิดไปเอง ว่าโอ้เราถ้าจะตายแล้วมึง ไอ้ตรงนี้ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ หรือไม่ได้ผู้รู้ที่แนะนำเนี่ย บางทีเราก็มาตกม้าตายตอนนี้ ทั้งที่มันกำลังจะดีมากๆ เขาเรียกว่าอาการมันตกศูนย์มัน ถูกดึงดูดเข้าไปอย่างนั้นเลย เราต้องทำเฉยๆ เฉยๆ เป็นไงเป็นกันอย่างนั้นก็เฉยๆ แล้วเดี๋ยวจะดีจ้ะ จะดีมากๆเลยนะ แต่จะนำภาคทฤษฎีนี้เนี่ยไปใช้ในภาคปฏิบัติ ในกรณีที่ เรารู้แล้วเนี่ย และเรากำลังมีประสบการณ์อย่างนี้เนี่ย บางทีรู้มากก็ยากนาน พอถูกการดึงดูดแล้วก็ เลยช่วยเร่งโดยการดันมันลงไปเลย พอดันลงไปเพื่อจะให้ไปถึงจุดที่ดีๆ แล้วก็มันก็เด้งขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องย้อนกลับมาดูหลักวิชาใหม่ว่า ให้หยุดนิ่งเฉยๆในทุกๆประสบการณ์ แล้วเราก็จะผ่านตรงนี้ไปได้ อย่างสบาย เพราะฉะนั้น เราต้องพร้อมที่จะเป็นนักเรียนอนุบาล ทุกครั้ง ที่ จิตมันหยาบหรือไม่ได้ผลตามที่เราต้องการนะจ๊ะ มาทบทวนใหม่ฝึกใหม่ ฝึกฝนกันไปอย่างนี้แหละ ไม่ช้า เราก็จะกำความสำเร็จได้ และก็จะเข้าถึง สิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา เป็นรางวัลสำหรับชีวิต ที่เกิดมาในชาตินี้นะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อากาศกำลังดีนะลูกนะเราหยุดใจไป อย่างสบายสบาย นิ่งนุ่ม เบาเบา ผ่อนคลาย นิ่ง นุ่ม เบาเบา ผ่อนคลาย ให้ใจสบาย ลองทำกันดูนะจ๊ะ
ในยามค่ำคืนอันเป็นสิรินี้ ช่างเป็นค่ำคืนทรงคุณค่า อันช่วงวันเวลาที่ผ่านมาล้วนเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี น่าปลื้มปิติที่ลูกๆทั้งหลาย ได้ดำเนินตามเยี่ยงอย่างบัณฑิตในกาลก่อน เพื่อสั่งสมสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตตนเอง วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้ลูกๆทุกคน ได้ทำในสิ่งที่บุคคลทั้งหลายในโลกยากจะกระทำได้ ดังนั้น ก่อนจะเอนกายพักผ่อน หลวงพ่อขอให้ลูกๆทุกคน น้อมรำลึกนึกถึงภาพอันน่าปลื้มใจ พร้อมกับทบทวนว่า วันนี้ที่ผ่านมา และวันพรุ่งนี้ ที่กำลังจะมาถึง เราได้เพิ่มพูนคุณธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของเรามากมายเพียงใด เรามีความอดทน กอบด้วยจิตเมตตาและให้อภัยมากขึ้นเพียงใด เพราะภาพอันงดงามแห่งการสร้างความดี ที่ยากเกินกว่าคำบรรยายนี้ ล้วนเป็นบุญที่ทรงคุณค่าและมีพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่ ที่เกิดขึ้นแก่ตนเองและโลก ให้นึกน้อมอาราธนาบุญกุศลทั้งหลาย มาประมวลรวมกัน กลายเป็นดวงบุญอันสว่างโพลง ปรากฏณศูนย์กลางกาย เปล่งรัศมีแห่งความบริสุทธิ์ ยังความเย็นกายเย็นใจ แผ่ขยายออกไป ไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณ ขอให้อานุภาพแห่งบุญกุศล กอบด้วยความเมตตาปรารถนาดี จงแผ่ไปยังบรรพบุรุษ ปิยชนทั้งหลาย แม้จะล่วงลับไปแล้ว หรือจะเป็นมารดาบิดา ญาติสนิทมิตรสหายที่ยังมีชีวิตอยู่ ตลอดจนมวลมนุษยชาติชาวโลก ให้มีแต่ความสุข มีความแช่มชื่นผ่องใส มีความหวังกำลังใจ ให้พ้นจากอุปสรรคและทุกโศกโรคภัย แม้จะเป็นบรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งเหล่าสังเสตชะ ชลาภุชะ อัณฑชะ และโอปปาติกะ ต่างถือปฏิสนธิเกิดมา ล้วนเป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ให้โลกและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นโลกแก้ว เป็นโลกแห่งสันติสุขที่แท้จริง ลูกๆทั้งหลาย หลับพักผ่อนให้สบายนะจ๊ะ พรุ่งนี้เราจะตื่นขึ้นมาด้วยความสดชื่น เพื่อเราจะได้สร้างบารมีกันต่อไป ด้วยพลานิสงส์แห่งการสั่งสมเมตตาบารมีนี้ จะส่งผลดลบันดาลให้ลูกๆทุกคน มีจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใส มีองค์พระธรรมกาย สถิตอยู่ณศูนย์กลางกาย คอยปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ประสบแต่ความสุขและความสำเร็จสมปรารถนา ในกุศลเจตนาไปตลอดกาลนาน